11 นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 4 อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนายสิริรัตน์ ชุมอุปการ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ อธิบดีผู้พิพากษาภาค 6 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนจังหวัดนครสวรรค์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ เมื่อทรงตรวจแถวกองทหารเกียรติยศแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณวัดช่องแคหลวงพ่อพรหม เวลา 18:30 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงยังวัดช่องแคหลวงพ่อพรหมอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าป่าเพื่อนำปัจจัยไปสมทบทุนในการทำนุบำรุงวัดซึ่งเป็นพุทธสถานที่ชาวตาคลีเคารพเลื่อมใส วัดช่องแคหลวงพ่อพรหมสร้างขึ้นประมาณปี 2458 เดิมชื่อวัดหัวเขาช่องแคสังกัดมหานิกายได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2476 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัยประธานอุโบสถ แล้วเสด็จออกจากอุโบสถไปยังพระพลาพิธี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงศีลประธานสงฆ์ถวายศีลจบทรงกล่าวคำถวายผ้าป่าพระครูนิวัฒน์ปัญญากรสมศักดิ์ปัญญาสิริเจ้าอาวาสพิจารณาผ้าป่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก จากนั้นเจ้าอาวาสวัดช่องแคหลวงพ่อพรหมถวายรูปหล่อหลวงพ่อพรหมเนื้อสำริดแหวนหลวงพ่อพรหมเนื้อทองคำและเหรียญหลวงพ่อพรหมเนื้อทองคำแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถวายแหวนหลวงพ่อพรหมเนื้อทองคำแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประเพณีการทอดผ้าป่ามีมาแต่ครั้งพุทธกาลในขณะที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ได้ทรงอนุญาตให้ภิกษุรับผ้าจีวรจากชาวบ้านทรงอนุญาตให้เที่ยวแสวงหาผ้าบางสุกุลคือผ้าที่เปื้อนฝุ่นหรือผ้าห่อศพตามป่าช้ามาซักฟอกทำความสะอาดทำเป็นสังฆาติจีวรหรือสบงต่อมาชาวบ้านปรารถนาจะบำเพ็ญกุศลให้ต้องตามพระพุทธานุญาตจึงจัดผ้าที่สมควรไปทอดทิ้งตามที่ต่างๆ โดยการถวายผ้าป่าเป็นการกุศลที่ไม่เกี่ยวข้องกับวินัยของพระไม่มีกำหนดเวลาเหมือนกฐินส่วนใหญ่นิยมทอดหลังจากออกพรรษาแล้ว